ราศีพฤษภ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนาธาตุดิน ดาวประจำราศี ดาวศุกร์ การงาน ดวงการงานของชาวราศีพฤษภในเรื่องการงานปีนี้ อาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดจากเพื่อนร่วมงาน เกิดความสับสนและไม่เข้าใจกัน จนทำให้ไม่ชอบงานที่ทำ อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำงาน แต่ดวงชะตามีโอกาสได้ทำงานที่ดีกว่าเดิม แต่การทำงานก็มีการแข่งขันที่สูงขึ้น ทำให้คุณต้องกระตือรือร้นมากขึ้น ถึงแม้มีการแข่งขันในเรื่องงาน แต่คุณจะมีน้ำใจ คุณจะชนะใจทุกคนได้ การเงิน ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภใช้จ่ายมาก ควรตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป และลดภาระค่าใช้จ่ายลง การเงินปีนี้ไม่ควรนำเงินลงทุนใดๆกับร่วมกับผู้อื่น อาจจะก่อให้เกิดความล้มเหลว และเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ผลกำไรที่ได้มาไม่คุ้ม จะทำให้คุณเดือดร้อน แต่ปีนี้มีโอกาสได้โชคเรื่องเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ การกู้ยืม เงินมรดก เงินที่ได้จากกำไรอสังหาริมทรัพย์ ความรัก ดวงความรักของชาวราศีพฤษภเป็นปีที่สบายๆ ในเรื่องความรัก ปล่อยวางมากขึ้น ใช้ชีวิตเกี่ยวกับชีวิตคู่เรียบเรียบง่ายๆ หลังจากผ่านพ้นวิกฤตของชีวิตคู่มาร่วมกัน เรียกว่า มีความสุขตามอัตภาพ ส่วนปีนี้คนโสดดูน่าสนใจและมีเสน่ห์ทำให้มีใครต่อใครอยากทำความรู้จัก แต่ปีนี้คนโสดอยู่แบบสบายๆ ยังไงก็ได้ ไม่มีแฟนก็ไม่ใช่ปัญหาหนักหนาสำหรับชาวราศีพฤษภ สุขภาพ ดวงสุขภาพของชาวราศีพฤษภระมัดระวังสุขภาพในครอบครัวของคุณให้ดี เพราะปีนี้ดวงสุขภาพ จะเกี่ยวกับสุขภาพคนรอบข้าง ปัญหาสุขภาพคนในครอบครัว อาจส่งผลกระทบกับคุณ ความเครียดส่งผลให้ไม่สบาย จะลำบาก เพราะคุณต้องมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว สวัสดี